อันนี้น่าจะได้แล้วเรียบร้อย น้องบอสเช็คให้พี่นะว่าขึ้นไหมนะ ขึ้นสิคะโอเคสวยงามมากขึ้นมาแล้วนะทุกคนก็พี่จะปิดตรงนี้อ่ะนะคะก็สรุปว่าวันนี้เป็นเรื่องอะไรเป็นเรื่องที่ว่ากันด้วยเรื่องของหน้าที่ของคำเนาะข้อสอบแบบนี้มันจะเป็นข้อสอบประเภทที่ให้เติมคำแล้วมันก็จะมีแบบคำอย่างเงี้ยที่แบบมันคล้ายๆกันเนี่ย differ different difference differently เนี่ยก็คือมันจะคล้ายๆกันแล้วเราก็ต้องเติมลงไปฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ใช่เรื่องของความหมายขึ้นใช่ไหมอ่ะมาก็ช่วยไปคอมเมนต์สวยๆให้พี่นิดนึงนะคะสำหรับน้องบอสนะคะ
นี่ไงขึ้นแล้ว
ตอนนี้เราอยู่กันหลายคนแต่ทำไมคะ มีน้องบอสคุยกับพี่อยู่หนึ่งคนฉะนั้นคนอื่นที่อยู่ในห้องนะคะไม่ว่าจะเป็นใครบ้างน้องออมสินน้องใครก็ไม่รู้น้องสุชัญญานะคะน้องบีเน่น้องบีเน่เขาชอบมาจอยไลฟ์สดวันเสาร์อาทิตย์อะค่ะคือเข้ามาแป๊บเดียวแล้วก็แบบพี่นุ้ยหนูไปแล้วนะอะไรประมาณเนี้ย <laughs> คือเข้ามาแบบให้ได้เห็นว่าวันนี้เข้ามาถึงแม้ว่าจะไม่มีเรียนก็ตามนะคะประมาณนั้นเนาะอ่ะทีนี้ พี่อยากกลับมาที่เรื่องของเนื้อหานะ อันนี้คือใครมาคอมเมนต์ น้องบอสใช่ไหม ตกใจ คอมเมนต์กันเองอย่าอย่างนี้สิไม่เอาไม่เอาคอมเมนต์กันเองเราจะคอมเมนต์ทำไมในเมื่อเราอยู่กับพี่ในซูมแล้วเราไม่ต้องคอมเมนต์แล้วนะอ่ะประมาณนี้นะคะก็ พอเราดูค่ะ นะคะในโจทย์ตรงนี้นะอ้าวใครเปิดพัดลมใครเปิดพัดลมใครอยู่หัวหินใครอยู่สมุยใครอยู่ใกล้ทะเลช่วยปิดพัดลมนิดนึง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่รู้เลยพัดลมมาจากบ้านบีเน่บีเน่ช่วยดับพัดลมนิดนึงทนร้อนให้พี่นิดนึงนะคะ
ไม่ใช่บ้านหนูค่ะ
ไม่ใช่บ้านหนูเหรอ
ไม่ใช่บ้านหนูค่ะ
โคตรสั้น
แล้วสรุปบ้านใคร
ไม่ใช่บ้านหนูหรือบ้านหนู
บีเน่ไม่ได้เลยนะคะออกสื่อต้องมาเลยนะคะทันทีนะคะเขากำลังเมาส์ถึงอยู่พอดีอ่ะมาคุยกันตรงนี้
เป็นดาราดังดาราดังในช่องอะไรช่องสาม
อะไรนะ
เป็นดาราดัง
ค่ะพี่ว่านะคะเราอะ เลิกเมาส์แล้วเราเอาตรงนี้ก่อนอ่ะ1 2 3 4เนี่ยในตรงเนี้ยอ่ะมีจริงๆแอบมีข้อที่5ด้วยพี่ถามว่าวิธีการคิดเรื่องเนี้ย เราต้องคิดอะไรกับมันอ่ะในการทำข้อสอบแนวทางเนี้ยเราคิดอะไรกับมันอ่ะขอ น้องที่เป็นการเป็นงานนิดนึง อ่ะน้องออมเสนน้องสุชัญญาขอเป็นการเป็นงานนิดนึงลูกคิดอะไรเกี่ยวกับมัน
ถามว่าอะไรนะคะ
พี่หนุ่ย
ถามว่าอะไรนะคะ ถามว่าเวลาจะทำโจทย์แนวเนี้ยคิดอะไรกับมันก็คือพี่อยากจะให้เติม ตอนนี้มีตัวเลือกอยู่4ตัวที่พี่ไฮไลท์สีเขียวแล้วพี่อยากจะให้เอามันลงไปเติม
พี่หนุ่ย พี่
ดูประธาน
นะ
หนุ่ย
ก่อนหรือเปล่า
พี่หนุ่ยในไลฟ์สดพี่
อะไรนะคะ
ดูประธานก่อนหรือเปล่า
หนุ่ยมัน delay อ่ะ
ใช่ใช่ค่ะ คือเวลาถ้าหนูดูเนี่ยเหมือนหนูเวลาหนูโทรเข้าไปรายการเวลาคนไลฟ์สดอะค่ะ คือหนูอะจะต้อง เนี่ยมันก็จะ delay แบบนี้ค่ะ มันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องอยู่แล้วอะค่ะ เพราะว่าเวลาไลฟ์มันก็ delay โดยปริยายอะค่ะดู
ก็พี่หนุ่ยไม่ตั้งค่าเป็นไม่
นะคะ
delay ล่ะ
ไม่ค่ะ ยังไงมันก็ delay ค่ะอ่ะพี่คุยเรื่องมีสาระนะคะน้องบอส พี่ถามว่า ในการทำข้อสอบนะคะ4-5ข้อนี้ค่ะ คิดอะไรกับมันคะ
ยากค่ะ
อะไรนะคะ
ยากค่ะ
ถามยากไปใช่ไหมคะอ่ะคนอื่นค่ะ น้องออมสินค่ะ น้องสุชัญญา น้องหมิงค่ะ บ้านใครที่แบบอยู่ใกล้หัวหินภูเก็ตลมทะเลเข้าช่วยปิดพัดลมนิดนึง ไม่งั้นพี่จะ mute ไมค์นะคะ ทนร้อนให้พี่นิดนึงปิดพัดลมค่ะลูกๆนะ
พี่แล้วพี่พูดถึงผมทำไมในเมื่อผมปิดไมค์อยู่
เฮ้ยอันนี้คือบ้านใครเนี่ยที่ลมเข้าเนี่ยลมแรง
กิติคมนะกิติคมลมเข้าอะ
มีคมแบบ
กิติคมลมเข้า
กิตติคมอะไรฉัน nuienglish ตัวจริงอย่า
โอเคนุ้ยลิตัวจริงเหรอพี่ตอนเขาเปิดไมค์ลมมันเข้าอะ
เอองั้น nuienglish ตัวจริงช่วยปิดพัดลมนิดนึงนะคะ อันนี้ใช้พัดก่อนนะคะอ่ะ อ่ะ อ่ะเร็วเร็วเร็วใช้พัดก่อนเอาไปเอากระดาษมาไปเอากระดาษมาพัดมาอ่ะถามเลยว่าณวันนี้จุดที่เรียนกันเนี่ยสี่ข้อเนี้ยคิดอะไรกับมัน การจะเติมต้องคิดอะไร ต้องถามตัวเองว่าอะไรคุยกับตัวเองก่อน
คิดให้ดีก่อนก่อนเติม
อะไรนะ
คิดในสมองค่ะ
ลงไปคิดให้ดีก่อนเติมลงไป
ขอบคุณค่ะ คือคนทางบ้านไม่ได้สาระอะไรเลยจากคำตอบของหนู
ทานดูว่ามันขาดหายไปหรือเปล่า
มันต้องดูว่ามันขาดอะไรขอบคุณมาก ฉะนั้นเรามานั่งเล็งกัน เอออ่ะข้อหนึ่งขาดอะไร ข้อหนึ่งเนี่ยเราจะคิดว่าให้ข้อหนึ่งขาดอะไร มันเป็นเรื่องของหน้าที่ของคำหรือว่า part of speech ฉะนั้นเนี่ยเราเห็น A and B เนี่ยก็คือมันมาเป็นประธานแล้ว ฉะนั้นเฮ้ยขาดอะไรตรงนี้ ขาดอะไร ขาดอะไรเร็วข้อหนึ่งขาดอะไรคะ
พี่หนุ่ยมันไม่มี
ว่าหนึ่งขาด verb
ขาด verb
คนดูเลยอะ
ค่ะ
ค่ะ
ข้อหนึ่งขาด verb ค่ะ
ขัด verb
เออ
พี่หนุ่ย
อันนี้บอส ว่าไง
มันไม่มีคนดูเลยอะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่เอาไปเผยแพร่ใน YouTube ต่อคนดูเยอะแยะ ปกติพี่ไม่เคยมาไลฟ์วันอังคารตอนคืนเนี่ยพี่พูดเลย เออ แต่พี่ก็เห็นเออบีเน่แบบนิ่งๆไปอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบเหมือนเรียกมาอะไรเงี้ย พอไลฟ์สดบีเน่จะแบบ พี่คะอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ประมาณนั้น ปกติพี่ไม่เคยมาไลฟ์นะวันอังคารตอนคืนอ่ะ
อ้าวแล้วพี่หนุ่ยไลฟ์ตอนไหนอะ
พี่อะเหรอ เอาจริงๆป่ะพี่อะวันเสาร์หลายรอบ แล้วก็เสร็จแล้วส่วนใหญ่พี่จะชอบไปไลฟ์แบบเอาไลฟ์เก่าๆมาเปิดตอนประมาณ3 ทุ่มอะไรเงี้ย ที่แบบคนเขานอนไปแล้วไม่ใช่ <laughs> เออ อารมณ์นั้น ดูกันเองค่ะดูกันเอง
พี่หนุ่ยต้องไลฟ์ตอนวันอังคารด้วย
ต้องไลฟ์วันอังคารใช่ไหม
จะเท่าเทียมกับอีคนที่มันเรียนวันเสาร์อะ
อะไรนะ ถามว่า
มันถึงจะเท่าเทียมในอีที่คนมาเรียนวันเสาร์อะ
ไลฟ์ อ๋ออยากให้ไลฟ์วันอังคารเออพี่ก็พยายามแบบสร้างสีสันเดี๋ยวพวกเราจะเบื่อไงอ่ะข้อสองข้อสองเติมอะไรกิติคมพี่ว่าเราคุยกันในเรื่องมีสาระดีกว่าข้อสองเติมอะไรอ่ะคำตรงนี้ part of speech ต้องเป็นอะไร
ข้อสองเติม adjective ค่ะ
สุดยอดรู้ได้ยังไงเป็น adjective คะ
มั่วค่ะ
คนดูก็จะตกใจตรงนี้ค่ะลูกค่ะ ตรงคำหัวเราะของหนูเนี่ยค่ะ หนูเห็นนี่ไหมคะ ทุกคนอ่ะข้อสองทำไมเป็น adjective เพราะว่าเห็นอะไรเห็นอะไร เห็นอะไร เห็นอะไรลูก
เห็นอาน้องพ่อ
เห็น are คือหลัง is am are is am are มันสามารถต่อคำนามก็ได้อย่างเช่น I am a student อย่างเงี้ยอาจได้ก็คือฉันเป็นนักเรียนแต่ในขณะเดียวกัน is am are ยังสามารถบวกคำประเภท adjective เพื่อบอกสภาพได้อย่างเช่นอ่ะอ้วนอย่างเงี้ยเตี้ยอย่างเงี้ยเออก็คือเป็นคำประเภทบอกลักษณะ
ดำ เหม็น
นะคะ
เน่า
นะคะบอสอ่ะต่อมาข้อที่สามอ่ะข้อที่สามตรงนี้ part of speech เป็นอะไรคะ I can see the โอ้โห ไม่มีอะไรง่ายไปกว่านี้แล้ว I can see the ตืด
นา
นามเพราะว่าอะไร คือเราเติมตรงนี้มาเนี่ยจะเห็นได้ว่า
เป็นนาม
I เป็นประธาน can see เป็น verb ถูกไหม ฉะนั้นตรงนี้เราขาดกรรมเนาะ แล้วมันมี the มาอยู่ข้างหน้า the มันก็ต้องบวกคำนามชัดเจนมากนะคะ ซึ่งพอมันขาดกรรมกรรมเนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นคำนาม โดยพี่ซ้ำอีกครั้งหนึ่งว่านามมันสามารถที่จะทำหน้าที่เป็นประธานกับกรรมของประโยคได้ และส่วน between ก็คือระหว่าง อันนี้ก็คือเป็นส่วนขยายไปนะคะ และในข้อที่ 4 I see things เฮ้ย อันนี้ประโยคมาครบแล้วอะฉะนั้นเราจะทำยังไงกับมัน
ขยายค่ะ
ต้องขยายค่ะ ขยายด้วย ad อะไรคะ จะขยาย verb อะค่ะ ขยาย
adverb ค่ะ
ถูกต้องค่ะ พี่ขอเพิ่มอีกนิดนึงได้ไหม adverb ลงท้ายด้วยอะไรคะน้องบอส
much เหรอ
นี่ adverb ลงท้ายด้วยอะไรคะ
ไม่รู้ หนูไม่รู้
adverb ลงท้ายด้วยอะไรคะ
หนูไม่รู้
รู้ตอบเลยค่ะ รู้ตอบเลยค่ะ
หนูไม่รู้หนูไม่ได้บอกว่าหนูรู้
ลี่
หนูไม่รู้ก็ไม่รู้ค่ะ ส่วนคนที่รู้ก็ตอบเลยค่ะ
ลี่ลี่หรือเปล่าลี่
ลงท้ายด้วยอะไรนะคะ
ลี่ ly
ใช่ ลงท้ายด้วย ly สุดยอดมาก อ่ะ และต่อมา
พี่หน่อยอันนั้นมันยังไม่ท้ายสุด
ค่ะ อันนี้มันยังไม่ท้ายสุดค่ะ
ถ้าท้ายสุดอะต้องเป็นจุด full stop
ขอบคุณค่ะ อ่ะ ต่อมาดูข้อที่ห้า ข้อที่ห้าตรงนี้เติมมาเป็นคำประเภทไหน
อืมเออ
เอิ่ม ไม่มีค่ะประเภทเอิ่มค่ะ
adjective หรือเปล่าพี่หนุ่ย
adjective ค่ะ โรงเรียนเราชื่อนุ้ยนะคะ และพี่ไม่ได้ชื่อหนุ่ยนะคะ อ่ะ adjective คนดูเขาตกใจตรงเสียงหัวเราะของหนูเนี่ยแหละค่ะนะคะบีเน่ไปคอมเมนต์ยังบีเน่เสียงหัวเราะแบบโอ้โหโอ้โหแบบคือยังไงอะคะไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรในการบรรยาย ไม่รู้จะใช้ adjective อะไรบรรยายเสียงหัวเราะของกิติคมนะคะ ก็ I เป็นประธานใช่ไหมลูก can see เป็นกริยาใช่ไหมคะ เสร็จ the thing นะคะ things แปลว่าสิ่งเนาะก็คืออันเนี้ย things มันเป็นคำนามถูกป่ะมันก็จะเป็นกรรม ดังนั้นเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเติมด้านหน้ามาขยายคำว่า things เราจะขยาย things ขยายคำนามต้องใช้ adjective หนูดูข้อ 4 กับข้อ 5 ให้ดีๆนะคะ ข้อ 4 กับข้อ 5 เนี่ยเห็นไหม I see things ตรงเนี้ยนะคะ เราใช้ adverb ไปขยายกริยา ในขณะที่ข้อ 5 เราจะขยายคำว่า things ซึ่งเป็นคำนามนะคะ เราจะใช้ adjective ในการขยายนามนะคะ โอเค สรุปนะคะ พอเวลาเจอประมาณนี้ให้เราดูก่อนว่า เอ๊ะคำที่เราจะเติมอ่ะ มันเป็นคำประเภทอะไร อันนี้คุยกับตัวเองก่อน แล้วเราก็ต้องคุยให้ได้ข้อสรุปมาประมาณนี้ เสร็จหลังจากนั้นเราไปดูคำที่โจทย์ให้มา ก็คือเป็นคำที่เป็นตัวเลือกอะสมมุติว่าอันนี้เป็น A B C D นะคะ เรามาดูที่เวลาพี่ให้ดูเนี่ย พี่จะให้ดูตัวนี้ก่อน ลง ly เป็นคำประเภทอะไร
Adjective ค่ะ
ลง ly เป็นคำประเภทอะไรคะ ขอให้ตอบใหม่อีกทีหนึ่ง
Adverb ค่ะ
adverb สุดยอดเป็น adverb นะคะ อย่างที่น้องบอสคนสวยได้บอกเลย อันนี้ลง ly เป็น adverb นะคะ เนี่ยเราก็ทำการโน้ตไว้นะคะอ่ะพอเสร็จได้ ly แล้วอ่ะขอตัวไหนที่แบบรู้เลย ตัวที่ไม่ใช่ ly ตัวที่ไม่ใช่ ly different ตัวนี้ต้องเป็นคำประเภทอะไร
Adjective ค่ะ
สุดยอด คือเราไล่ส่วนใหญ่เราจะเห็นเลยว่าเฮ้ย ly มันจะเป็น adverb แล้วตัวที่ไม่ใช่ ly เนี่ยด้วยตัวสะกดเดียวกันค่ะ มันจะเป็น adjective นะคะ คือหรือพูดอีกนัยหนึ่งก็คือเราเอา adjective มาเติม ly มันจะได้เป็น adverb นะคะ ซึ่งพี่ขอซ้ำอีกทีนะ adjective กับ adverb เนี่ยคือลักษณะของการเป็นการขยายต่างกันยังไง adjective ขยายอะไร
Adjective ขยายนาม
adjective ขยายนามถูกต้องและ adverb ขยาย
ขยายกริยาค่ะ
สุดยอดมากค่ะ สุดยอดมาก สุดยอดมาก ทีนี้มาดูค่ะ ที่ลง ence ค่ะ ลง ence difference เป็นคำประเภท
โอ้ยเวลาพี่นุ้ยไลฟ์พี่นุ้ยรู้สึกฉลาดขึ้นมาเลยนะเนี่ย
อันรู้สึกฉลาดหรือหนูรู้สึกว่าตัวเองฉลาด
หนูรู้สึกว่าหนูฉลาดขึ้นมานิดนึง
อ่ะอ่ะยังไงยังไงยังไงอ่ะขอ ence ก่อน ence ence ตรงนี้
นางค่ะ
นามค่ะ แปลว่าความแตกต่างค่ะ คืออันเนี้ยเราต้องไปดูสิ่งที่เราต้องดูคือเขาจะเรียกว่าเหมือนกับไอตัวที่ลงท้ายอะลง ly เป็น adverb นะ ลง ence มันจะเป็นคำนาม อันนี้ต้องไปเรียนรู้ไอตัวเขาเรียกว่า suffix ที่ลงท้ายคำอีกทีหนึ่งแต่พี่ให้ข้อสังเกตง่ายๆว่าประมาณนี้ก่อน ฉะนั้นตัวที่เหลืออยู่ตัวเดียวด้านหน้าจะเป็นอะไรอ่ะให้คนอื่นตอบบ้าง ให้คนอื่นตอบบ้าง
Verb ค่ะ
verb ค่ะ โอ้โห กิติคม หนูเหมาคนเดียวเลยนะคะ เป็น verb ค่ะ โอเคค่ะ
ก็เขาไม่เปิดไมค์กันนะหนูก็ต้องตอบรับหน้าที่เป็น
เออตอบกันหน่อยสิ ตอบกันหน่อยสิคนอื่นอ่ะ
หนูรับหน้าที่เป็นผู้สัมภาษณ์ผู้โดนสัมภาษณ์
อ่ะ ก็เนี้ยมันก็ง่ายมากเลยอ่ะ ฉะนั้นนะ อ่ะพี่กระเตนคุยไหมข้อหนึ่งตอบอะไร พี่กระเตน พี่กระเตนคุยกันนิดนึง
เงียบ
พี่กระเตนอยู่ไหมคะ พี่กระเตนอยู่ไหมลูก พี่กระเตน มิสเตอร์กระเตนอ่ะมิสเตอร์กระเตนอยู่ไหมคะ อ่ะสุชัญญาค่ะ สุชัญญาคนสวยค่ะ
คะ คะ
เมเสียงน่ารักมากเลยอ่ะค่ะ อ่ะข้อหนึ่งตอบอะไร
หนูส่องทวิตอยู่แล้วพี่นุ้ยทักมา
อะไรนะ
หนูไถทวิตอยู่แล้วพี่นุ้ยเรียกสุสัญญาหนูงงเลยอะ
ขอบคุณมากค่ะแสดงว่าหนูเป็นคนที่ตั้งใจเรียนจริงๆค่ะ อ่ะข้อหนึ่งตอบอะไรคะ
ใช่ ข้อหนึ่งตอบ differ
ถูกต้องเข้าใจนะ ก็คือว่าหนูต้องแบบพอหนูเห็นเฮ้ยเนี่ย
ค่ะ
นะนี่ verb นี่ verb มันก็ต้องตอบให้มันตรงกันกับที่เราคุยกันไว้ในเบื้องต้นนะฉะนั้นนี้เราก็ตอบเป็น differ นะคะ อ่ะ
ลบโดนเส้นนะพี่นุ้ย
ถูกโหขอบคุณทำจับผิดทุกแบบอิริยาบถ นะอ่ะต่อมานะคะอ่ะอันนี้ค่ะ อยู่หลัง is am are เนาะเออเอาอ่ะอันนี้จะลบแล้วดันไปทำเป็น อ่ะตอบอะไร
พี่นุ้ยไปลบโดนเส้นอีกแล้วอ่ะ
เออช่างมันเถอะช่างมันเถอะไปคนดูเขาเอาสาระเขาไม่มาสนใจหรอกการจับผิดเรื่องการเขียนเนี่ย
Different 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 different
อ่ะมา ข้อนี้ตอบอะไร
different
different เออสุดยอดมาก นะคะ เห็นไหมคะ พอมี is am are ค่ะ กรณีเราจะบอกแบบเป็นลักษณะบอกลักษณะเนาะเช่นวิหล่อสวยอ้วนเตี้ยอะไรพวกนี้หรือแม้แต่สีอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะใช้เป็น adjective เนาะและต่อมาข้อที่3เนี่ยเห็นปะเห็น the อ่ะเห็น the แล้วตรงนี้เป็นกรรมของประโยคอ่ะพอเป็นนามกับเป็นกรรมปุ๊บไม่มีอะไรที่จะแบบว่าง่ายไปกว่านี้แล้ว คือมันต้องเป็นคำนามคำนามตอบ
Difference ค่ะ
อะไรคะ
Difference ค่ะ
difference ค่ะ ลง ence ค่ะ เฮ้ย ช่วยถ้าอยู่เสม็ดช่วยปิดลมทะเลนิดนึง
พี่หนุ่มอย่าเรานะ
นะ นะตอนนี้อาจจะภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์อยู่ใช่ไหมอ่ะต่อมาข้อที่สี่หมิงตอบไหมหมิง I see things หมิงตอบไหมหมิงสิตานัน
หนุ่ยอังกฤษตัวจริงขอตอบค่ะ
อ่ะพี่ให้หมิงตอบก่อนดีกว่า เพราะว่า nuienglish ตัวจริงรู้สึกพอเวลาไลฟ์สดปกติแบบไม่เคยตอบเลย แต่พอไลฟ์สดนี่แบบโอ้โหนะอ่ะ
พี่ไม่เป็นไรผมเกรงใจครับเขาอยากตอบก็ให้เขาตอบก่อนก็ได้
ไม่เป็นไรค่ะ พี่อยากให้น้องหมิงตอบค่ะหมิงต้องแสดงความคิดเห็นในระบอบประชาธิปไตยมาเร็วข้อที่สี่
อ่า ตอบว่า ดิฟ อ่า
ดิฟ
พี่ขอดูช้อยหน่อย
เออดู choice หน่อยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
Differently
เสม็ดเสม็ดปิดพัดลม
ของผม
พี่หนุ่ยต้องเรียกเขาว่าหนุ่ยอังกฤษ
หรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวขอปิดพัดลมเสม็ดก่อนนะอ่ะปิดพัดลมเสม็ดก่อนอ่ะขอน้องหมิงค่ะน้องหมิงเอาเลยค่ะ
ตัวจริง
แป๊บนึงครับคิดอยู่
อ่ะตอบเลยค่ะ I see things
ที่เป็น
ยังไงยังไงลูก
Adverb ค่ะ Differently ค่ะ
ADJ
ต้องเป็น เฮ้ย ดูดูเทียบกัน4กับ5เห็นไหม ทุกคนดูนะ เทียบกันอย่างนี้
อ๋ออ๋ออ๋อ adverb adverb
ยังเห็นยังต้องเป็น adverb เห็นยังหมิงเห็นยัง
Differently
ครับ
ใช่ใช่ใช่
ข้อสี่ differently
โอเคไหมหมิงโอเคไหมตรงนี้
โอเค
Differently ค่ะ
ค่ะ
Differently
ครับ
differently.
เฮ้ยพวกเราสงสัยต้องไลฟ์สดบ่อยๆแล้วอะเพราะพวกเราแบบดูแบบ
Differently
alert อะในการที่แบบพี่ไลฟ์สดอะแต่พอแบบพี่ถามพวกเราแบบโอ้โห อยู่ในห้องแบบไม่มีใครจะตอบพี่เลยอะอ่ะอันสุดท้ายทุกคนดูpattern 4กับ5ไว้ให้ดีๆนะนะคะคำพวกนี้แปลว่าแตกต่างหมดเลยอ่ะอันนี้เราจะต้องใช้เป็นอะไรข้อ5ตอบ
ตอบว่า
Different.
different ค่ะ
ตอบ different
Different.
different นะคะเสม็ดเสม็ดภูเก็ตแซนด์บ็อกปิดไมค์ก่อน อ่ะโอเค เราดูนะคะ ทุกคนพี่อธิบายระหว่างข้อ 4 กับข้อ 5 นิดนึงหนูดูความหมายที่แตกต่างกัน
พี่หนุ่ยจะมูลลี่พัดลมหนูไม่ได้
อะไรนะคะ
พี่หนุ่ยตัวปลอมจะมูลลี่พัดลมหนูไม่ได้
โอเค
คือพัดลมพี่หนุ่ยตัวจริง คือพัดลมที่ดี เป็นพัดลมฮาตาริสีชมพู
พัดลมพัดลมบ้านหนู พี่นึกว่าตอนนี้พี่นึกว่าหนูอยู่ประมาณแบบหมู่เกาะมาลดีฟอะลมเข้าแบบว่า เต็มที่อะไรอย่างเงี้ย ใส่ชุดแบบประมาณแบบชุดแบบชมพู่อารยาอะไรอย่างนั้นอะ
ชมพูยาเลยเหรอคะ
ชุดไง ชุดแบบผิวผิวผิวว่าเวลาอยู่ลงทะเลอะค่ะบอส
อ๋อค่ะ
เออ ประมาณนั้น อ่ะ
อุ้ยพี่หนุ่ยคนดูสี่คนแล้วอะ
พัดลม ก็สี่คนก็ดูกันเองเนี่ย ดูกันเองไปอีก8คนอ่ะไปดูไปอ่ะข้อที่4นะคะ see things differently อันนี้มันจะแปลว่าอะไรดูว่าข้อ4กับข้อ5เนี่ย ในจุดที่พี่ขีดต่างกันยังไง อ่ะดูพี่ขีดให้ดู ที่พี่ไฮไลท์อ่ะการแปลมันต่างกันนะ แปลต่างกันยังไงคะ ข้อสี่มันจะแปลว่า ฉันเห็น แตกต่างออกไป เข้าใจปะมันขยายคำว่าเห็นน่ะ ฉันเห็นแตกต่างออกไป แต่พอข้อ5 different ไปขยาย things ค่ะ มันจะแปลว่าสิ่งที่แตกต่าง โอเคไหมคะ สิ่งที่แตกต่าง ได้ไหมคะทุกคน ได้ไหมคะ อ่ะ ฉันเห็นสิ่งที่แตกต่าง ได้ไหมคะ อ่ะ พี่อ่ะก็จบนะคะ ประมาณนี้เนาะ อ่ะ ฝากไว้ประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็จบ จบค่ะจบ อ่ะ ให้วันนี้บอสได้แบบสนุกสนุกนะคะ ได้ขำๆ อ่ะ จบไปนะคะ
สวัสดีค่ะพวกที่มาดูกันนะคะ ก็แนะนำว่าอย่ามาดูอีกนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ